สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมน้องเงินไหลมาด่างเหลืองนะคะ นี่เพิ่งรับมาได้สัปดาห์กว่าๆค่ะ เพิ่งได้สัปดาห์กว่านะคะ ได้ใบใหม่มาแล้ว1ใบ ตอนแรกๆมี3ใบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเพิ่มมาอีก1ใบก็คือใบนี้นะคะ นี่ กำลังคลี่มาใหม่ได้แค่2วันนี้เอง นี่นะคะก็หุ้มสแฟกนัมมอสไว้อะค่ะ ให้รากมานะคะ แต่รากน้องเขายังไม่มาก็เลยตัดไม่ได้ ที่จริงอยากตัดน้องมากค่ะ <laughs> ก็ได้มา ยังไม่มีรากนะคะ แต่ว่ามีต้นใหม่เนี่ยค่ะกำลังงอกมา นี่ เห็นไหมเล็กๆเนี่ยค่ะ กำลังงอกมาแล้ว แต่ว่าน้องอะยังไม่มีรากนะคะ ก็คือรากอากาศที่ตามข้อเนี้ยค่ะ ยังไม่มีเลยสักข้อเลย ก็เลยหล่อรากนะคะ ให้น้องมีรากก่อนแล้วค่อยแบบตัดอีกทีนะคะ ที่จริงอยากตัดแย่แล้วค่ะเนี่ย นี่ ซึ่งตอนนี้นะคะเพื่อนๆ เงินไหลมาด่างเหลืองเนี่ย คือ ราคาไปดาวอังคารขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ เหมือนจะถูกลงนะคะ แต่ไม่ถูกเลยค่ะ ใบหนึ่งก็ 3,000 อัพอะค่ะ แค่ใบเดียวนะคะ แล้วถ้ายิ่งแบบลายสวยๆ บางคนก็มีลายสวยๆมากเลยนะคะ อันนี้ลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ เลือกมาเพราะว่าราคาไม่แรงเกินไปนะคะ ต้นนี้ได้มาในราคามิตรภาพมากค่ะ ได้ต้นหนึ่ง ตอนนั้นราคาไม่ถึง 6,000 นะคะ สัปดาห์ที่แล้ว ก็ไปดูใน กลุ่มค่ะ กลุ่มของ Facebook นี่แหละที่เขาขายกันเนาะ เงินไหลมาด่างเหลือง ก็คือเป็นกลุ่มเฉพาะนะคะ เราก็สามารถที่จะไปร่วมกลุ่มได้ ถ้าหากว่าเราอยากได้นะคะ ก็เลือกคนที่เขาโพสต์ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ มีโจรมาขายด้วยเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน บางคนอะค่ะ ยอดแบบ คือโอนไป เป็นหมื่นอะแต่ไม่ได้ต้นไม้ คือเขาบล็อกเฟซหายไปอย่างเงี้ย มีหลายคนเลยนะคะที่โดน ก็เราก็ต้องเลือกคนที่แบบ เขาขายจริงๆนะคะ ต้องไปดูหน้าเฟซเขาอะค่ะ ต้องเลื่อนดูว่าเขาอะขายจริงๆหรือเปล่า เขามีการโพสต์ขาย แล้วก็มีการแบบ อัพ รูป เวลาหลังขายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเครดิตนี่ค่ะมีเครดิตในการขายนะคะ ก็ต้องเลือกคนที่มีเครดิตนะคะทุกคน ไม่งั้นนะคะเราก็อาจจะไปอยู่ใน เงินที่เราส่งไปอาจจะไปอยู่ในมือโจรก็ได้นะคะ เราก็เลยต้องเลือกดีๆว่า ราคาถูกอ่ะมันถูกเพราะอะไรเขาขาย คือเขาอาจจะมีเยอะก็ได้หรือว่าบางคนนะคะ ก็คือใช้โอกาสเนี่ย มาหลอกขายก็ได้ อย่างต้นนี้นะคะคือเจ้าของเขาอะค่ะมีหลายต้น ก็คือมีหลาย หลายต้นเลยมากกว่า5ต้นนะคะที่เขาทำฟอร์มไว้ทั้ง เป็นแม่พันธุ์แล้วก็ ทั้งแบบ ตัดไว้เพื่อที่จะขายอะค่ะ เขาก็ได้ส่งรูปมาให้ดูนะคะว่าเขาอะมีหลายต้นเขาก็เลยขายไม่แพงเกินเนี่ยค่ะ ก็เลยได้มาในราคาที่ไม่แรงเกินไปนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองค่ะ นี่ ก็จะมาเล่านะคะว่า เงินไหลมาด่างเหลืองเพื่อนๆซื้อได้ไหมก็ซื้อได้แต่ว่าต้องเลือกคนนะคะ ส่วนต้นนี้รอไว้เป็นแม่พันธุ์ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักสัปดาห์กว่าๆก็น่า จะมีรากออกมานะคะพร้อมที่จะให้น้องเขาแบบ ตัดแล้วก็ขยายได้เงี้ยค่ะ นะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนได้ราคาที่ดีเหมือนที่มารีได้นะคะ ก็ไปดูราคาแล้วก็ไปดูหลายๆกลุ่มได้นะคะเพราะว่ามีหลายกลุ่มมากเลยค่ะที่เขาลงกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะสามารถที่จะลงใน โพสต์ที่เขาตามหาต้นไม้ก็ได้หรือว่าโพสต์ที่คนขายอ่ะเขาขายโดยตรงก็ได้นะคะ แต่ต้นนี้ได้มาในโพสต์ที่เขา ลงขายว่าอยากได้ไหลเหลือง แล้วก็มีคนขายเต็มมาก100 กว่าคนนะคะ ก็ไป search เอานะคะเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อนเอาราคาที่โดนใจเรานะคะ เราก็เลื่อนได้แล้วก็ถามเขาอะค่ะ อาจจะถามไปสัก 2-3 เจ้านะคะแล้วแต่ว่า เราโดนใจเจ้าไหนหรือว่าต้นไหนที่ราคา ไม่แรงเกินไปแล้วก็ต้นไม้ก็โอเคมันเป็นไหลเหลืองจริงๆบางคนนะคะทุกคนบางคนโดนใน ได้ไหลขาวแต่ว่า บอกว่าเป็นไหลเหลืองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไหลขาวก็ต่างจากไหลเหลืองนะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่าไหลขาวต่างจากไหลเหลืองยังไง นี่ค่ะไหลขาวนะคะ เงินไหลมาด่างขาว ซึ่งใบใหม่ๆของเขานะคะเขาก็จะมีสีเหลืองๆค่ะ แต่ว่าต้นนี้นะคะเริ่มใหญ่แล้วก็สีของเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเขาอะค่ะเพิ่งคลี่ออก วันสองวันแรกของเขานะคะเขาจะมีสีเหลืองนะคะทุกคน สีเหลืองแล้วถ้าเขาแก่ขึ้นแก่ขึ้นเขาก็จะกลายเป็นสีขาวนะคะ นี่แล้วก็ดูที่ฟอร์มใบของเขาค่ะ ถ้าไหลขาวนะคะตามที่สังเกตก็คือใบของเขาอ่ะจะยาวๆแหลมๆยาวๆแหลมๆแบบนี้นะคะ ยาวๆแหลมๆอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นไหลเหลืองอะค่ะ เขาจะแบบ อ้วนๆหน่อยนะคะตรงกลางของเขาอะค่ะ อ้วนๆป้อมๆนะคะ ไม่ยาวมากค่ะ ถ้าไหลขาวเนี่ยค่ะยาวๆผอมๆแห้งๆนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็ใบตรงอันนี้ของเขาก็ยาวกว่าไหลเหลืองนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าไหลเหลืองมันก็จะสั้นๆป้อมๆนิดนึงนะคะ ใบก็จะแบบป้อมๆอะค่ะ สั้นๆต่างกันนะคะถ้าดูดีๆแต่ถ้าถูกหลอกนี่คือแบบ ถูกหลอกให้ ว่า ไหลขาวเป็นไหลเหลืองเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็โดนมาเหมือนกันนะคะหลายคน โดนมาว่าไหลขาวเนี่ยเป็นไหลเหลืองนะ พอเลี้ยงไป 2-3 สัปดาห์ขึ้นมันก็กลายเป็นสีขาวหมดเนี่ยค่ะ ก็เลยต้องตัดสินใจดีๆนะคะก่อนที่จะเลือกว่ามันจริงหรือเปล่าต้องให้คนรู้เขาช่วยดูให้ด้วยค่ะไม่ใช่ดูคนเดียว ว่า มันเป็น ไหลขาวหรือว่าไหลเหลือง ถ้าเราดูคนเดียวอ่ะเราอาจจะไม่เชี่ยวชาญนะคะ เพราะว่าบางใบอะค่ะของเขาอ่ะมันก็เหมือนมากเลยนะคะทุกคน เราก็เลยไม่สามารถที่จะแยกแยะได้จริงๆ บางคนก็เลยโดนหลอกง่ายๆว่าไหลขาวกลายเป็นไหลเหลืองแล้วซื้อในราคาที่แพงมากค่ะ เนี่ยค่ะเพราะว่าฟอร์มของเขาก็ต่างกันนะคะเนี่ย ดู ก็คือไหลขาวใบมันก็จะแบบ แหลมๆยาวๆนิดนึงนะคะ ส่วนไหลเหลืองก็แบบสั้นๆป้อมๆอ้วนๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะความแตกต่างของเขา วันนี้ขออัปเดตเพียงเท่านี้นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ